กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง พีพาไปหลงนะคุณผู้ชม วันนี้เอาคันใหญ่มานะ <laughs> เอามาขี่เล่นคุณผู้ชม หลังจาก ไม่ได้แว้นมานาน จอดนานเกิน ก็เลยเอามาขี่เล่นบ้างนะครับ อาทิตย์นึงก็สองสามหน <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยว พังค่ะ ต้องดูแลหน่อย ได้พักบ้างนะครับได้ขี่รถบ้างแต่คันนี้ แต่เวลาได้ขี่แล้วเนี่ยขี่ไกลเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยตายแล้ว รถเยอะมากครับวันนี้ วันอังคาร จะมุดซ้ายอย่างเดียวเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย โอ้โห นี่ครับคนขับรถคัดนะฮะ ผมไม่รู้ว่า ก็เดินด้วยเกียร์ต่ำก่อนนะเพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ รถติดแน่นมากข้างหน้านี่ผมว่าไม่ขยับเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวัน จ่ายตลาดกันนะครับ โอ้โห ลองซีดเลย <laughs> ก็หยุดจ่ายตลาดกันนู่นแต่อันนี้คือตลาดห้วยขวางนะคุณผู้ชม ดูสิครับ โอ้ฮาเล่ รถก็จะแย่งกันนอนอย่างนี้แหละ โอ้ยพระเจ้า เต็มเลยคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาถ่ายทำให้ดูนะคุณผู้ชมนะ โอ้ยไปก่อนแล้วครับ มุดกันมันเลยครับคุณผู้ชม มุดซ้ายมุดขวากัน รถเยอะครับ ดูดิครับ อืม อืม โอ้โห สุดจริงๆวันนี้ ก็เป็นแค่ช่วงตลาดนะจะเป็นอย่างเงี้ยปกติครับ คนข้ามถนนมั่ง โอ้โหวุ่นวันครับ นี่ใครยอมใคร <laughs> รถติดรถติด โอ้ สุดยอดครับ ถ้าหลุดออกจากตรงห้วยขวางได้ก็จะเบาครับเป็นย่านตลาดละ อืม สามแยกวัดใจ ต้องระวังให้ดีนะคุณผู้ชม เฮ้ย เอ้ย เออเออเอออีกสามสิบห้าวิ <coughs> ต้องกลัวครับเรามีกล้อง รถครับเพิ่งปล่อยไฟแดงก็อย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> ใครออกจากซอยก็ซวยหน่อย ตอนนี้ โอ้โหสุดจัดเลยคุณผู้ชมข้างหน้าอีก ติดเนิบติดเนิบเอาไว้ <laughs> ไม่ขยับเลยจ้า <coughs> รถเมล์ก็อยากไป คันหน้าก็จะออก สุดยอดสุดยอด ต่อไป เออ มุดไปก่อนคุณผู้ชมหาจังหวะ พอมุดปฏิโกโทนา ปัตติยา เอ้ย ไอ้นี่ก็จะออกขวาครับ มันไปได้เหรอ อือ <coughs> จะยาวนิดนึงนะคุณผู้ชม แต่เราก็ต้องค่อยๆไป วันทำงานวันทำงาน <laughs> แล้วก็อาทิตย์หน้านี่ก็จะมีทริปขี่กลับบ้านอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะ เราจะกลับเฉพาะกิจนะครับกลับไปทำธุระบ้านหน่อยนะครับ โดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับแฟนนะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ โดยระยะทางนี่ตกประมาณ ห้าร้อยกว่ากิโลครับคุณผู้ชม มันก็ เทียนรูมิตนะฮะ สายไปทำงานทุกเช้าเลย <laughs> โอ้โห ปัจจิเยอาจารย์เทเทนา อือหือ สุดยอด สี่สิบเจ็ด สุดยอดเลยคุณผู้ชม อืม อุ้ยดูกตี้ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ต้องขี่ดูคาตี้ แม่เขาก็ต้องมองรถเราเหมือนกันนะรถเราก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เฮ้ย รถโตตำรวจโบก ถนนเส้นนี้นะตอนเช้านะเป็นเส้นวัดใจคุณผู้ชม โอ้โหฝ่ากันบางคนชนกันนะตรงนี้แหละ ไปแล้ว <laughs> ดีแล้วครับเขาก็ต้องทำหน้าที่นะคุณผู้ชม เหมือนกันแล้วก็ไอ้นั่นก็จะไปไอ้นี่ก็จะไปจ้ากันเลยครับ <coughs> ไทม์สามแพร่ง อื้อหือสูบเดียวตั้งแรงจริงๆ <coughs> โอ้โห อื้อหือแรงจริงๆคุณผู้ชม สุดจัด <coughs> อืม <coughs> อือหือ สี่แยกแห่งความทรงจำ วันนี้มันมากคุณผู้ชม อืมอือหือ อือหือ โอ้โห ฝั่งนู้นยาวเลยครับ <laughs> ก็ต้องขับตามคิวนะมุดไม่ได้นะรถใหญ่ เส้นนี้เส้นประจำผมเลยนะครับก็จะรู้หลักเลยนะ ปิ้งเป็นวันพุธอีกแล้วนะคุณผู้ชมถ้าไม่อันนี้เด็กน่าจะปิดเทอมนะครับ ถ้าเปิดเทอมอีกทีนะเนี่ยทางเข้าโรงเรียนตรงนี้นะ บอกเลย ใครหลงเข้ามานี่แน่นสุดๆครับ ผมจะเอามอเตอร์ไซค์คันเล็กมานะมันจะมุดตรงขอบๆได้คุณผู้ชมก็ไหลไปได้เรื่อยๆนะแต่คันใหญ่เราแควนกว้างนะครับ ก็จะลำบากสักนิดนึง ในการมุดนะคุณผู้ชม อากาศดีนะวันนี้เย็นเจี๊ยบเลย <laughs> ในกรุงเทพนะครับแต่ฝุ่นนี่ก็น่าจะ เบาลงนะเมื่อก่อนนี่โอ้โหหนาตึ๊บเลยครับฝุ่น พี เอ็ม นะ ต้องระวังให้ดีเลยนะครับ มันมากับโรคภัยนะ อาจจะเป็นสารที่ก่อมะเร็งก็ได้สูดเข้าไปในเต็มปอดนะคุณผู้ชม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปิดประตู <laughs> เปลี่ยนเลนกระทันหันจริงๆเลยนะ เปลี่ยนปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวปั๊บเบี่ยงมาหานี่ปั๊บ เกือบเกือบเกือบไปแล้ว เกือบเกือบเกือบไปแล้ว ก็ ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วนะคุณผู้ชมนะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม งั้นอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพีพาไปหลงด้วยนะครับ สวัสดีครับ